สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ผมก็จะมามีข่าวคราวเรื่องราวเกี่ยวกับราคาของน้ำยางสดนั่นเอง เพราะว่าช่วงนี้ราคาก็จะร่วงและก็ตกลงไปมากถึง สิบถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมนั่นเอง เพราะว่าราคาตกแบบนี้ก็ทำให้ความเสียหายทั่วประเทศกว่าหมื่นล้านบาท ก็จะมีการติงกันว่าอยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องให้เข้าตรวจสอบใบอนุญาตการซื้อขายน้ำยางสดในครั้งนี้นี่เองครับผม ก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆ ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาทางด้านนายถนอมเกียรติยิ่งจ้วนที่ปรึกษาประธานเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทย ได้เผยออกมาว่าในรอบ สามถึงสี่ วันที่ผ่านมาเกิดปัญหาน้ำยางสด ร่วงลงมา สิบถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ปรับลดลงมาเป็นอย่างมาก จึงอยากให้กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ และก็การยางแห่งประเทศไทย ให้ร่วมมือทุกภาคส่วนหน่วยงานภาครัฐ ให้ไปรื้อสัญญาซื้อขายน้ำยางข้นของบริษัททุกบริษัทที่ส่งออกนั่นเอง เหตุผลเพราะว่าในการซื้อขายยางในรูปแบบน้ำยางข้น เป็นการซื้อขายยางล่วงหน้า ไม่ได้เป็นการซื้อขายวันต่อวัน เพราะฉะนั้นเมื่อขายได้ในราคาที่สูงอยู่แล้ว ทำไมต้องมาทุบราคาภายในประเทศ แล้วเกรงว่าในวันเสาร์อาทิตย์นี้ ชาวสวนไม่ได้ขายตลาดกลางของกยท.ซึ่งก็ปิดตลาดไปนั้น จะไปขายนอกตลาด จะถือโอกาสทุบอีก เพราะเป็นวันพรุ่งนี้วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ธันวาคม หกสี่ ก็เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นั่นเอง วันนี้น้ำยางสดออกมากว่าล้านกิโลกรัม หากทุบกิโลกรัมละ สอง บาท จะได้กำไรเท่าไหร่ และคิดเอาดูในรอบหนึ่งเดือนที่โดนทุบมาต่อเนื่องความเสียหายกว่าหมื่นล้านบาท เพราะฉะนั้นการสูญเสียก็คือ หนึ่ง เกษตรกรสูญเสียทั่วประเทศกว่าหมื่นล้านบาท สอง การเก็บภาษีก็ต่ำลง ตั้งต้องเร่งดำเนินการ ต้องเร่งดำเนินการกรมการค้าภายใน กยท.เข้าตรวจสอบสัญญาซื้อขาย ให้นำพรบควบคุมยางมาใช้ควบคู่ด้วย เพราะจะเป็นเครื่องมือหนึ่งในการควบคุมดูแลปัญหาของราคายางได้อยู่แล้วโดยตรง แต่ถ้าไม่มีอะไรคืบหน้าวันจันทร์ที่จะถึงนี้ มีประชุมเครือข่ายอาจจะเดินทางไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเพราะเราไม่ยอมแน่นอนที่จะให้เป็นแบบนี้นี่เองการยางแห่งประเทศไทยก็รายงานสถานการณ์ราคายางพาราในภาพรวมปรับตัวลดลงโดยได้รับปัจจัยกดดันจากที่ค่าเงินบาทแข็งค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐและก็การขาดแคลน ตู้คอนเทนเนอร์ขนส่งยางประกอบกับการขาดแคลนชิปที่ใช้ในการผลิตรถยนต์ รวมถึงมีปริมาณยางเข้าสู่ตลาดเยอะเนื่องจากทางตอนใต้ของประเทศไทยหมดช่วงฝนตกแล้วนั่นเองอย่างไรก็ตามราคายางก็ได้รับปัจจัยสนับสนุนจากการที่ราคาตลาดล่วงหน้าต่างประเทศและราคาน้ำมันดิบปรับตัวเพิ่มขึ้นประกอบกับนักลงทุนยังคงต้องการยางเพื่อส่งมอบอยู่นักลงทุนยังคงต้องติดตามเศรษฐกิจของโลกต่อไปอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับผมนี่ก็คือรายละเอียดต่างๆที่เราเอามาเล่าสู่กันฟังว่าในอาทิตย์ต่อๆไปนี้ราคาน้ำยางสดข้นนี้จะเป็นอย่างไรทิศทางจะไปทางไหนก็โปรดติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนั่นเองครับผมขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดเป็นกำลังใจติดตามทางช่องด้วยนะครับ